บวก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 ลบคูณ
หาร
บวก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 ลบคูณ
หาร
บวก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 ลบคูณ
หาร
บวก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 ลบคูณ
หาร
บวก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 
บวกลบคูณหาร
บวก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 
กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทที่ 11 บทประยุกต์ เรื่อง โจทย์ปัญหาร้อยละกับการซื้อขาย การหากำไร ขาดทุน จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อกำหนดโจทย์ปัญหาร้อยละให้ สามารถวิเคราะห์โจทย์ หาคำตอบ และแสดงวิธีทำ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้
ภาคเมื่อวานเราไปซื้อของกับแม่ที่ตลาดแล้วได้ยินแม่ถามแม่ค้าว่าวันนี้ขายได้กำไรหรือเปล่าแม่ค้าก็ตอบว่ายังขายไม่ได้กำไรเลยพอตอนที่กำลังเดินกลับบ้านแล้วก็เลยถามแม่ว่าขายได้กำไรคืออะไรหรอแม่ก็หัวเราะแล้วก็บอกให้เรามาเรียนที่โรงเรียนถ้าเข้าใจแล้วให้มาบอกแม่ได้แม่เราอ่ะจะซื้อแอปเปิลที่เราชอบให้เป็นรางวัลด้วย
แล้วตอนนี้เอเชียรู้หรือยังล่ะ
ก็ยังนะสิว่าจะมาถามคุณครูซะหน่อยแต่เอ๊ะยังไม่เห็นคุณครูเลยนะ
เราก็ไม่เห็นเหมือนกันนะ
อืม
ว่ายังไงกันครับเด็กๆแหมรอใครอยู่รอคุณครูอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
รอคุณครูอยู่ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีเรื่องอะไรกันล่ะครับทำไมถึงต้องรอคุณครูครับวันนี้
ะ หนูอยากรู้ว่าคำว่ากำไรคืออะไรค่ะ
แหมดีเลยครับแหมน้องเอเชียน้องภาครวมไปถึงนักเรียนปลายทางทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันพอดิบพอดีกับที่คุณครูเนี่ยมาช้าไม่ได้อู้งานไปไหนนะครับไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็กิจกรรมสนุกๆมาให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้กันในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละกับการซื้อขายพร้อมทั้งการหากำไรขาดทุนนั่นเองครับ
งั้นก็ดีเลยสิครับเพราะว่าเอเชียเนี่ยเขาจะได้เลิกสงสัยและผมก็เริ่มสนใจขึ้นมาแล้วครับ
นั่นน่ะสิคะ หนูจะได้ไปบอกคุณแม่ถูกด้วยค่ะ
ดีเลยครับถ้าอย่างนั้นนักเรียนปลายทางทุกคนครับพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วตั้งใจตั้งสติฟังให้ดีนะครับเพราะว่านับจากนี้ไปเราทุกคนจะมาเรียนรู้กันเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละกับการซื้อขายการหากำไรขาดทุนรับรองว่าวันนี้สนุกแน่นอนครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันไปกับโจทย์ข้อนี้ละกันตัวอย่างแรกนะครับ โจทย์บอกว่าแม่ค้าซื้อส้มมากิโลกรัมละ 60 บาท ขายไปกิโลกรัมละ 75 บาท จากโจทย์ดังกล่าวครับ นักเรียนปลายทางทุกคนน้องภาคน้องเอเชียตั้งใจดูให้ดีนะครับ สังเกตดีๆ เพราะว่าจากนี้ไปคุณครูจะมีคำถามมาถามด้วยเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นถามด้วยคำถามแรกเลยละกัน ว่าทุนของส้มนี้กิโลกรัมละเท่าใดครับ
คุณครูครับแล้วทุนคืออะไรอะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องภาค แล้วก็เชื่อว่านักเรียนปลายทางหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่นะครับสำหรับทุนหรือราคาซื้อ นั่นก็คือราคาเริ่มต้นที่เรานั้นซื้อของมาเพื่อที่จะนำมาขาย ซึ่งในที่นี้ของที่เราซื้อมานั่นก็คือส้มนั่นเองครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า ทุนของส้ม1กิโลเท่ากับ60บาทใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ แล้วทีนี้แม่ค้าเนี่ยขายส้มไปกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ
ถ้าดูจากโจทย์แล้วนะคะ ราคาขายของส้ม 1 กิโลกรัมเท่ากับ 75 บาทค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คราวนี้นักเรียนปลายทางทุกคนสังเกตให้ดีนะครับ เมื่อเราทราบราคาขายและราคาทุนแล้วคำถามต่อไปก็คือว่า ลองดูให้ดีๆนะครับว่าเปรียบเทียบกันแล้วราคาขายมากกว่าหรือน้อยกว่าราคาทุนครับ
ราคาขายมากกว่าราคาทุน 15 บาทค่ะ
ใช่เลยครับ และจำนวนเงิน 15 บาทนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่ากำไรนั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ นักเรียนปลายทางทุกคนน้องภาคน้องเอเชีย ลองช่วยบอกคุณครูหน่อยได้ไหมครับว่าสำหรับในโจทย์ข้อนี้เนี่ยแม่ค้าขายส้มได้กำไรกิโลกรัมละกี่บาทครับ
ได้กำไรกิโลกรัมละ
ได้กำไรกิโลกรัมละ 15
15 บาทค่ะ
อ๋อใจเย็นๆใจเย็นๆเอาใหม่ครับคุณครูให้แก้ตัวใหม่อีกหนึ่งรอบ
ขอโทษ
นักเรียนปลายทางทุกคนตั้งสติให้ดีน้องเอเชียและก็น้องภาคด้วยสำหรับโจทย์ในข้อนี้ แม่ค้าขายส้มได้กำไรกิโลกรัมละกี่บาทครับ
ได้กำไรกิโลกรัมละ 15บาทค่ะ
ได้กำไรกิโลกรัมละ 15 บาทครับ
เสียงไม่ดังเลยเหมือนไม่มั่นใจเอาดังๆชัดๆครับ อีกหนึ่งรอบ
ได้กำไรกิโลกรัมละ 15บาทค่ะ
ได้กำไรกิโลกรัมละ 15 บาทครับ
คำตอบนี้นักเรียนปลายทางคิดตามทันหรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าพอจะเข้าใจแล้วปรบมือให้กับตัวเองด้วยสำหรับความเข้าใจในเบื้องต้นเก่งมากๆครับ